สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าว่ามีตรงไหนที่จะทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มีความสุขได้ มีความสบายใจได้ หรือเป็นแนวทางได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นี้นะคะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภค่ะ มาดูการงานก่อนนะคะ ใบแรกค่ะ Seven of Cups Page of Wands Knight of Swords Seven of Swords The Lovers ในเรื่องการงานนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านเป็นคนที่มีความคิด มีจินตนาการสูง มีไอเดียดีมากเลยนะคะ ถ้าท่านคิดแล้วท่านต้องลงมือทำนะคะ เด็กถือไม้เท้าคือการเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จากความคิดความฝันของท่าน จากจินตนาการของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านคิดและท่านไม่ทำนะคะ ก็จะกลายเป็นปัญหาอุปสรรคตามมา ก็คืออัศวินดาบตรงนี้นะคะ ก็คือ มีปัญหาแล้วงานนั้นก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ใบนี้ นอกจากนี้นะคะ ถ้ามี7ดาบเข้ามาตามมาอีกนะคะ ก็เหมือนกับว่าท่านคิดท่านวางแผนดีมากนะคะ แต่ท่านไม่ทำก็มีคนอื่นแอบเอาไปทำก่อนแล้วนะคะ ใบนี้ก็คือเหมือนกับว่าท่านถูกขโมยไอเดียไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านคิดท่านฝันท่านจินตนาการอะไร ท่านต้องทำนะคะ ถ้าไม่ทำก็จะโดนคนอื่นเอาไปทำก่อนนะคะ ใบต่อมาค่ะ อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบก็คืองานของท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ไว้วางใจนะคะอาจจะเห็นว่าท่านมีลับลมคมในหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ไว้วางใจ แต่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้กาลเวลาเป็นสิ่งพิสูจน์นะคะ ที่บอกว่า การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะคะ ก็ให้การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันนะคะถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไร ก็อย่าได้ใช้อารมณ์นะคะ อัศวินดาบนี้มุงบอกว่ามีการใช้อารมณ์นะคะ สังเกตว่าม้าทะยานไปข้างหน้าพายุต่างๆนั่นแหละนี่คืออารมณ์นะคะ ถ้าท่านไม่ระมัดระวังในเรื่องนี้ งานของท่านก็จะเสียนะคะ เสียเพราะอารมณ์ของท่านเองค่ะ เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบบอกว่าเหมือนกับว่าท่านที่เพิ่งพูดไปนะคะ ที่อาจารย์เพิ่งพูดไปว่าท่านอาจจะถูกขโมยความคิดขโมยไอเดียนะคะ หรือไม่ท่านก็จะอาจจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นอกจากนี้งานของท่านนะคะ สิ่งที่ท่านทำคนอื่นก็ทำเหมือนท่านนะคะ อย่างสมมติว่าท่านไปค้าขายใช่ไหมคะ ท่านไปขายของขายสินค้าขายอะไรตามงานต่างๆนะคะ ที่เขามีการออกร้านออกงานที่ข้างๆท่านนั่นแหละนะคะ ก็จะมีคนทำเหมือนท่านนะคะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคนะคะ การค้าขายอาจจะไม่ได้ตามเป้านะคะ เพราะมีคนทำเหมือนกันเยอะนะคะไพ่ใบนี้ค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Lovers นะคะ Lover ขยายด้วยนะคะเจ็ดดาบแล้วขยายด้วย Lover ก็ให้เรามาระวังการทะเลาะกันภายในหน่วยงาน การทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เหมือนกับว่าไพ่3ใบนะที่ขึ้นมานะคะนี่ที่อาจารย์เพิ่งพูดไปนะคะ อัศวินดาบ เจ็ดดาบ แล้วก็ Lover นะคะ ให้ระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะ สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดในเรื่องหน้าที่การงานของท่านนะคะ ก็คือให้ระมัดระวังอารมณ์นะคะ ระมัดระวังสิ่งที่ท่านจะพูดหรือสิ่งที่ท่านจะแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับเจ้านายกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และอีกอย่างนะที่อาจารย์ก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ถ้าท่านคิดวางแผนจะทำอะไรให้รีบๆทำไม่งั้นคนอื่นจะขโมยไปทำจะมีคนอื่นทำก่อนท่าน ท่านจะเสียดายทีหลังนะคะ ส่วนการค้าขายหรือว่าธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีหลายคนทำหรือทำเลียนแบบท่าน ท่านก็อย่าได้เครียดอย่าได้คิดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ ต่อไปในเรื่องการเงินนะคะ King of Cups The Magician The Hermit Page of Swords Five of Swords การเงินของท่านโดยภาพรวม 5 ใบนะคะ เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ มีใช้มีสอยนะคะ ก็คืออยู่ในสภาวะที่ ไม่ถึงกับขัดสนแต่ก็ไม่ถึงกับฟู่ฟ้านะคะราชาถ้วยนะคะท่านอาจจะเคยมีเงินนะคะไพ่ใบนี้นะคะมีเงินที่จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายและมีความมั่งคั่งมั่นคงนะคะแต่ณตอนนี้นะคะขยายด้วย The Magician The Magician ก็คือเป็นคนที่หาเก่งใช้เก่งนะคะเงินของท่านก็จะออกไปตามการใช้จ่ายของท่านนั่นแหละนะคะท่านมีความมั่นคงก็จริงแต่ท่านใช้เก่งมากๆเลยไพ่ใบนี้นะคะสามใบนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าตอนนี้การเงินของท่านอาจจะซบเซาแล้วนะคะอาจจะมีภาระที่ต้องใช้จ่ายเยอะเด็กถือดาบแล้วก็5ดาบมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอนถ้า3ใบนี้ขึ้นมานะคะก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะก็ให้ประหยัดประหยัดเพราะตามพื้นดวงตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเงินของท่านเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกนะคะไม่มีเก็บนะคะเข้าซ้ายออกขวามาเมื่อไหร่ก็ออกทันทีนะคะก็ลองเปลี่ยนหาวิธี เก็บเงินดูนะคะว่าจะเก็บแบบไหนนะคะอาจจะเป็นการไปซื้อที่ดินซื้ออะไรไว้ก็ได้นะคะ หรือ บางทีนะคะจากหน้าไพ่ตอนนี้นะณขณะนี้ท่านอาจจะยังไม่มีเงินก้อนแบบนั้นก็ได้ก็ลองเปลี่ยนเป็นวิธีว่าประหยัดลงนะคะเซฟตัวเองให้มากๆนะคะจากหน้าไพ่ทั้ง5ใบนี้ไม่ว่าจะไปได้เรื่อยๆการเงินของท่านไปได้เรื่อยๆก็จริงนะคะแต่ก็ยังอยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ ต่อไปในเรื่องความรักนะคะใบแรกค่ะ Nine of Cups Three of Pentacles Nine of Wands The Star Queen of Pentacles ไพ่ใบแรกขึ้นมาเลย9ถ้วยนะคะ9ถ้วยดูลักษณะถ้วยซ้อนกันนะคะคือให้ระมัดระวังรักซ้อนรักมีปัญหาและยังมาขยายด้วย3เหรียญอีกนะคะเนี่ยหมายถึงรักซ้อนมีรักสามเศร้ามีคนอื่นเข้ามานะคะเป็นรักที่ เหมือนกับว่า อาจจะเป็นเราซ้อนเขาหรือเขาซ้อนเราอะไรก็ตามนะคะอาจารย์พูดได้แค่ว่าเป็นรักซ้อนรักมีปัญหานะคะสองใบนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะเพราะดูแล้วนะคะความรักช่วงนี้มีปัญหาแล้วขยายด้วย9ไม้เท้า9ไม้เท้าก็คือการเหินห่างกันนะคะการเหินห่างการรอคอยว่าเมื่อไหร่ใครจะติดต่อมานะคะเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะเงียบหายกันไปเหินห่างกันไปไม่รู้ว่าด้วยปัญหาอุปสรรคใดนะคะท่านอาจจะไม่รู้นะคะหรือบางท่านอาจจะรู้ก็ได้ว่าเป็นเพราะว่ามีมือที่3เข้ามานะคะไพ่ใบนี้จะบอกแบบนี้ค่ะ The Star นะคะ The Star บอกว่าเมื่อก่อนความรักของท่านทั้งสองก็สดใสดีนะคะ แต่ว่าใบแรกก่อนที่จะเป็น The Star เก้าไม้เท้านี่คือการเหินห่างกันการรอคอยกันแล้วใช่ไหมคะ ก็เคยรักเคยสดใสแต่ตอนนี้เป็นการเหินห่างกันค่ะ แต่ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปเป็นราชินีเหรียญราชินีเหรียญบอกว่าความรักที่มั่นคง แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าความเหงานะคะเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้นะ ว่าอาจจะเป็นรักสามเศร้าเป็นรักซ้อนรักมีปัญหา การรอคอยการเหินห่าง ก็ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี้เหงาเศร้าได้นะคะ แต่ยังไงก็ยังไม่เลิกกันนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ความรักของท่านยังต้องอยู่ด้วยกันติดต่อสัมพันธ์กันไปแบบนี้ โดยที่ยังไม่มีการขาดหายเพียงแค่ว่า เหินห่างกันนะลักษณะเหินห่างแต่ไม่ใช่ว่าจะเงียบหรือว่าหายจากกันไปเลยนะคะ เป็นการห่างเหินกันในบางอารมณ์ในบางครั้ง และการรอคอยและความเศร้าความเหงาก็ตามมาค่ะ ต่อไปไพ่ถามเกี่ยวกับความ โชคลาภความมีโชคมีลาภนะคะ ต่อไปมาดูในเรื่องโชคลาภนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดือนมกราคม 2564 นี้ท่านจะมีโชคมีลาภบ้างไหมนะคะ Judgment Eight of Pentacles ไพ่ดีมากเลยค่ะนะคะสองใบนี้นะคะ Judgment กับ1เหรียญนะคะ Judgment ก็คือการประกาศข่าวจะดีหรือไม่ดีดูที่ไพ่ขยาย ไพ่ขยาย1เหรียญแสดงว่าเป็นการประกาศข่าวดีนะคะ ท่านมีโชคมีลาภนะคะ1เหรียญนี้เงินเทวดาให้นะคะ เงินที่ลอยมาจากสวงสวรรค์ท่านแค่แบมือรับแล้วเงินนั้นก็จะหล่นลงมาหาท่านนะคะ และ Judgment ก็อย่าลืมทำบุญทำทานเยอะๆนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์ก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะว่าให้ทำบุญทำทานนะคะ เป็นไพ่ติดกามบริจาคโลงศพหยูกยาไถ่ชีวิตสัตว์ สวดมนต์ภาวนานั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถามหาโชคหาลาภนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ท่านมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ค่ะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพนะคะ King of Wands Eight of Cups สุขภาพนะคะก็แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าให้เรามาระวังอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละนะคะ เรื่องอารมณ์นะคะแปดถ้วยความเหงาความเศร้านะคะ ให้อย่าพยายามอยู่คนเดียวนะคะ หาเพื่อนคุย หาที่ปรึกษานะ ไพ่ใบนี้บอกว่าท่านเศร้าท่านเหงานะคะ ดูพระจันทร์นะคะ พระจันทร์เหงา พระจันทร์นี้เป็นตัวแทนของอารมณ์ อารมณ์ที่แปรปรวน หรือว่าอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังทางด้านอารมณ์แค่นั้นแหละนะคะ ในเรื่องสุขภาพอื่นๆก็แข็งแรงดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะสำหรับการพยากรณ์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมกราคม 2564 อาจารย์พยากรณ์ จบลงไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะสำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะกำลังใจเป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องการและทุกๆคนต้องการนะคะ ความรู้สึกที่ดีๆกำลังใจที่ดีๆ ที่มีให้กันคือสิ่งที่จะทำให้คนเราอยู่อย่างมีความสุข หรือว่าเป็นการที่จะทำให้เราสามารถก้าวเดินทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จได้นะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ